ก็ผ่านอิหยังมาหลายแล้ว ก็พ้อมาเบิดซุแนวแล้วบ่แม่นบ่ ทั้งเจ้าชู้ทั้งหลายใจ เฮ็ดมึงให้เสียใจ น้ำตา ของ มึงสิทนต่อไปซั้นบ่ คำหมู่เว้ามา ก็เลยว่าคำว่ารักมันยอมทุกอย่างอีหลีล่ะสู สู้บ่ได้เป็นกูสูบ่รู้ดอก เอาจั่งซี้กูสิเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยังกูคือรักทั้งทั้งที่เขาหลายใจ เป็นหยังกูคือทนเขาได้มันเป็น แบบนี้ ก็กูเป็นมาเบิดแล้ว คนโง่คนชั่วคนบ่ถูกฮักคนถูกถิ้มถูกปะถูกปล่อยให้มีน้ำตาโง่คือควาย ปึกคือหมากูเป็นมาเบิดแล้ว สิปึกอีกสิโง่อีกสิเป็นหยังก็รักเขาหลายปานนั้น สิให้เฮ็ดจั่งใดก็ญ้อนว่ารักเขาหลาย จั่งใดก็ยอม